กราบสวัสดีครับผมนะครับผมนาบังไข่ดำนะครับ นี่ผมหันมาสนใจต้นไม้เพราะอะไรทุกคนเพราะว่ามันความสวยงามนะครับนี่เล่นต้นหน้าบนหน้านี้เลบนหน้านี้ครับนี่คือความสวยงามของมันเดี๋ยวผมจะ อ่านี่เห็นไหม นี่คือความสวยงามของมันนะครับนี่คือใบตีใบตีออกมานะครับคือด่างไม่นัดมีจุดต้องจุดคือผมมาลุนอ้อด่างแล้วครับผมอ้อด่างโบนีนะครับอ้อด่างโบนีนี่นี่ อ้อด่างโบนีนี่ผมเอาอ้อด่างที่ว่าไม่ด่างมานะเผื่ออีมาปลูกแล้วก็ แบบเราลองพอเลยว่ามัน มันมีโอกาสที่จะด่างไม้ได้ปานนั้นเลยฮะคือนี่ตอนนี้ผมพอมาใหญ่เลียวนะครับคือนี่ไม่ด่างนะผมนะคือเป็นใบปกติดีนี่ผมเอาไปลงดินแล้วไว้ไปทำแกงส้มนะครับผมนะซึ่งก็นี่นี่นี่เห็นไหมทุกคนเห็นอะไรอย่างนั้นนั่นนั่นเห็นยัง อันเรือมาแล้วไม่รู้ว่ามันตายว่าเป็นปล่อยเลยนะ ไอ้นี่ไม่ใช่นะไอ้นี่ตายนะ นี่ นี่ตอนเดี๋ยวผมลุนมากที่สุดตรงนี้นะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามมีสิบสามตอนแต่ผมตอนที่ว่าผม อาจว่ามันอีดังดังดังเรื่องจริงๆนะครับจะเป็นตอนนี้เห็นยัง นี่ครับทุกคน เห็นไหม นี่ ทางใบเล็กทางใบเล็กทางใบซองเลยนะครับผมนะคือมันจะนี่เห็นยัง เราไม่อยากไปจับมันแต่เดี๋ยวมันเป็นร้อนอยู่เลยเห็นไหม มันจะแบบพันผือว่า แบบว่ามันมันจะแบบมันมีจะชินข้าวขึ้นมาไม่รู้ว่าผมคิดไปเองไหมนะครับผมนะนี่ตอนนี้นี่ก็นี่ใบนี้ก็ด่างแล้วนะเห็นอย่างนั้นนั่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 นเห็นอย่างแต่มันฮิตเดียวนะครับนี่ผมก็เลยรอลุ้นอยู่นี่นี่เบอร์ปนีไม้นะครับผมนะ ผมรอลุ้นอยู่เพื่อนๆนะ นี่ เห็นไหม นี่นะครับนะนี่คือผมนี่คืออันนี้แปลงผักที่ว่าพอเฉพาะโบนาวัวนามา ครับนี่นี่นะครับผมนะช่างช่างกรีนนะครับ ไอ้นี่มันพอเม็ดเลยดากด่างวานด่างไข่ด่างวัวแม่ตีนด่างมันเอาหน่วยเลยหนู นี่คือมึงกลางรอไหมเลยหนู หากิน ใจอ่ะ อ๋อกลัวมันต้องน้ำฝนไอ้ยาดูแลดีนะผมนะก็ตอนนี้เดี๋ยวผมปาไปเลยนะนี่ตอนนี้นี่ด่างนะครับนะแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งเห็นยังอ่า นี่คือออดิบออดิบนี่เดี๋ยวตะเล่นะไม่รู้ว่าไหนผมมาเก่งจอมมาเก่งจอมกับมูเตี้ยตะเล่ บายโย เนี่ยผมนะไอ้ส่วนส่วนข้างล่างนะครับส่วนข้างล่างบ้านมันก็มีอะไรมั่งวะนี่ นี่ นาวัวมั่ง มาม่ามั่งมีบอลสตูนกันนะ นี่บอลสตูน นี่อะไรนี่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  นี่อะไรกิน บอลไอ้อะไร บอลนินจอ นี่ครับนี่นี่จนตะจนตะลังไอ้นี่ไอ้ไรนี่ไอ้จองอ่าง นี่จองอ่างครับผม ไอ้ยะ ผมบอกให้ไปตอนนี้ นี่ ไอ้นี่บอลหน้านะบอลหน้าบอลหน้า นี่บอลหน้า บอลหน้า บอลหน้านะผมนะ เดี๋ยวผมพาไปเลยนี่เห็นยังนี่ นี่คือนี่พอนี่พอไว้ได้ประมาณอาทิตย์เดียวนะผมนะคือย้ายปนีแล้วอาทิตย์เดียวคือว่า มันหอกเร็ว ไอ้นี่ตอนนี้ตอนไรลาวมันหอกเร็วนะตอนเล็กเดี๋ยวมันหอกเร็ว คือมันเป็นอ่าฉบกโบนาวัวนะครับ มันจะโบนาวัวนี่เห็นยังนี่คือกาบอนหน้านี่บอนหน้าที่ผมได้มาจากผี คนหนึ่งที่อยู่ปัตตาลุงนะครับผมนะญาติผีอาตอมนะครับ ผีอาตอมสวยๆนะผมนะ ไอ้นี่อย่าเล่นเอาไว้เลยตอนซุ่มๆเนี่ย ว้าว ไม่ใจร้างนะครับผมนะมันเป็นเชื้อรา นี่ อันนี้จะพวกโบ้ตุ้งเงินตุ้งทอง ตุ้งเงินตุ้งทองไอ้นี่ไอ้ไรเหรอก็อยากลืมเนี่ย ใจรู้จังเนี่ยกู ไอ้นี่สบู่เลือดนะครับนี่สบู่เลือด มาใบใบมันสวยงามมากเลยนี่มีใบไม้มากันนะใบไม้โหลมาแล้วกัน ตรงนี้ จะพวกโบ้เดียวกันในร้านจุกจิกจุกจิกไม่ค่อยมีไรมากนะครับนะไม่ค่อยมีไรมาก คือเราเน้นไม่ใจเน้นใกล้เราเน้นอยู่มากว่านะครับนะ นี่เห็นอย่างทุกคนยัง มาได้นะครับผมนะร้านอยู่ที่ทุ่งขายถ้าว่ามาจากในเมืองตรังก็ลบไปทางสตูลก็อยู่ทางสายมือนะครับผมนะ ถ้าว่ามาจากสตูลมาจากทางนู้น โอเคมาป้าก็อยู่ขวามือนะผมนะร้านจะอยู่ที่ห้องแถวสีเหลืองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะติดป้ายผมดังไว้กันนะโอเคนะทุกคนนะใครมาเลบนกระดุงกระดาษมาเลอ่าชายชงชายชนนะได้เชิญนะผมนะ ก็มาเลกันได้เลยนะครับ โอเคนะโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปวันนี้ก็
โอ
จบไปเพียงเท่านี้นะผมนะเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตให้ทุกคนไหมนะครับมาคอยอัปเดตให้ทุกคนไหมให้ทุกคนเดี๋ยวว่าคนได้รักบอลมาเลยด้วยกันว่าสิ่งที่บอลออดิบที่ผมโผล่ออกมานี่มันออกมาเป็นปันปลือนะครับตอนนี้ตอนนี้รอลุ้นได้เลยนะผมนะรอลุ้นได้เลยนะผมเป็นออดังแน่นอน ผมนะเดี๋ยวผมก็มาอัปเดตให้ไหมนะครับว่ามันดังมาปันปลือนะผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม